คฤหาสน์เบลล่าราณีหั่นผมสั้นรับไปกี่ล้าน สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง โดนสั่งตัดผมเส้นละพันบาท คฤหาสน์เบลล่าราณีขึ้นแทนเศรษฐีนี กวานซื้อที่ดิน สี่ จังหวัดทั่วไทย ออกมาสร้างความตกตะลึงให้แฟนๆ ในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียว หลังล่าสุดนางเอกดังเบลล่าราณีได้ออกมาอัปเดตลุคการถ่ายแบบในนิตยสารดังให้แฟนๆ เห็น โดยเป็นปกที่เธอสวมชุดกางเกงสุดทะมัดทะแมง และใส่วิกผมสั้นซอยสุดเฉียว โดยสาวเบลล่าลงรูปแค่รูปเดียว แต่บอกเลยว่าแฟนๆ กรี๊ดสุดๆ เพราะเธอถือเป็นสาวหล่อหน้าหวานที่หลายคนยกนิ้วให้ ล่าสุดเธอได้พักงานละครและรับงานถ่ายแบบ โดยเบลล่านั้นได้ขึ้นปกนิตยสารชื่อดังของเมืองไทย อย่างบาซ่าไทยแลนด์ เบลล่าราณีแคมเปญในลุคสวยโดดเด่น และทรงพลังที่ผสานทั้งความแข็งแกร่ง และความนุ่มนวลเข้าไว้ด้วยกัน ภายใต้คอลเลกชัน Fall Winter สองพันยี่สิบสอง จาก Fendi ฝีมือสร้างสรรค์โดยคิมโจเนส ลุคนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับจำแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะ ดูๆแล้วก็แปลกตาไปอีกแบบ และมีความเท่ในตัว เรียกได้ว่าหล่อไม่เบาเลยนะคะเนี่ย โดยการแปลงโฉมนี้ของสาวเบลล่าทำเอาเพจดังหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ออกมาอัปเดตรูปของสาวเบลล่าแบบสามรูปประกบกัน ทำเอาหลายคนแซวหนักว่าคนนั้นคนนี้เหมือนคนดังเต็มไปหมด โดยลุคนี้ของสาวเบลล่าถือว่าผ่านมากๆ เพราะมีคนไลค์และชมตลอดว่าเปรี้ยวดูดีมากๆ หลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย อาทิหน้าสวยปนเท กรี๊ดซองแล้ว อยากดูเลย หล่อเกิน เบลล่าคนละคนเลย เท่มาก พี่เบลล่าเท่มากเลยค่ะเปลี่ยนเลย เลิศมากค่ะเบล ลุคนี้จำแทบไม่ได้ ดื้อมากๆ สวยมาก อย่างเท่เลยลุคนี้ นางเอกสาวเบลล่าราณีล่าสุด ควักเงินนับล้าน ซื้อที่ดินริมน้ำ พื้นที่หกไร่แถวจังหวัดนครนายก ชอบเพราะอยู่ริมน้ำ เธอและคุณแม่ก็ชอบ แถมอยู่ใกล้กรุงเทพ เดินทางสะดวก แต่ยังไม่คิดว่าจะทำอะไรกับที่ดินตรงนั้น สาวเบลเผยว่าชอบสะสมที่ดินเก็บไว้ อาจจะทำบ้านพักต่างอากาศกำลังดูที่จังหวัดนครพนมอยู่ อยากได้ที่ติดริมน้ำโขง เล็งไว้แล้วกำลังตัดสินใจอยู่ มีซื้อที่ไว้ตอนนี้ สามถึงสี่ จังหวัด เป็นการลงทุนเผื่ออนาคต แต่เน้นพักผ่อนมากกว่า คุณยายไม่ค่อยสบาย พอได้ไปอยู่ที่อากาศดีๆ สุขภาพก็ดีขึ้นเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่สวยและเต็มไปด้วยความสามารถสำหรับเบลล่าราณี เพราะว่าถ้าใครติดตามจะรู้ว่าเบลล่านั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็รับงานในวงการอย่างรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงละคร งานอีเวนต์ งานถ่ายแบบ งานรีวิวสินค้า รวมไปถึงพรีเซนเตอร์ต่างๆ เรียกว่ารับทรัพย์กันแบบรัวๆเลยค่ะ ซึ่งนอกจากเรื่องหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จแล้ว เรื่องชีวิตครอบครัวก็แฮปปี้สุดๆ เพราะว่าเบลล่านั้นรักและก็ดูแลคุณแม่ปราณีแคมเปญเป็นอย่างดี